ครับวันนี้เรามาผัดสตออีสานนะครับ นี่เราใส่น้ำพริกกะปิเข้าไปครับ เมนูนี้ที่เด็ดเลยครับ น้ำล้างครกเราจะไปทิ้งนะครับ ขั้นตอนแรกเราเอากะปิไปผัดก่อนนะครับกะปิไปผัดน้ำพริกกะปินะครับ ถ้าเราทำน้ำพริกกะปิอร่อยนะครับ อะไรอะไรก็อร่อย แล้วก็เอาหมูเข้าไปรวนนะครับ สตอมันแพงนะครับ เราเอาหมูเข้าไปรวน รวนกับน้ำพริกกะปิที่เราตำนะครับ น้ำล้างครกเราจะไปทิ้งนะครับ ใส่ไป ทีเด็ดอยู่ตรงนี้นะครับ พอได้ที่แล้วครับ ไม่ต้องอะไรมากนะครับ สูตรเลียศอกแซ่บพอพี่หลอครับซิมจักหน่อยครับ เพื่อรสชาติมันเพี้ยน แซ่บอีหลี ใส่เข้าไปครับสตออีสานคือผักเกษตรหรือว่ากระถินนั่นเองเก็บข้างรั้วครับใส่ไป พอใส่เสร็จแล้วนะครับ คั่วๆเข้าไปปิดแก๊สเลย นะ เรียบร้อยครับสตอมันแพงครับบ่มีเฮาก็เอาเลยนะครับสตออีสานนี่นะครับตักใส่จาน พร้อมเสิร์ฟครับพี่น้อง มาลองเบิ่ง ซิมเบิ่งกันจะ ผัดสตอเงินบ่มีซื้อ กินกระถินเข้าไป ครับฮ้อนครับ ฮ้อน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  แซ่บเสยครับ แซ่บเสยพี่น้อง เงินบ่มีซื้อสตอ ลองอีกจักคำมึงกันนะ แซ่บเสยพี่น้อง เอาลองไปเฮ็ดเบิ่งนะครับนี่ผัดสตอ อีสาน หรือว่า ผัดกระถินนั่นเอง